เนี่ยกำลังหว่านกล้าครับ
ว่า
เออ
ปรับที่แล้วก็หว่านหว่านหว่านตกตะกร้าตะกร้า นี่ไว้ปักดำ
กำลังหว่านกล้า ข้าวเจ้ามะลิห้าศูนย์หนึ่ง
ข้าวเจ้ามะลิห้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
การอากาศ
เออ การ
วิถีโบราณชีวิตพ่อแม่
ข้าวเจ้ามะลิห้าศูนย์หนึ่ง
หาทุนนึงแต่
เจ้ามะลิห้าศูนย์หนึ่ง
มะลิห้าศูนย์หนึ่ง
โอ้บรรยากาศเนาะ
อืม
คิดฮอดบ้านเฮาเด้ เห็นบรรยากาศ
อันนี้พื้นที่ ภูเวียง วิถีชีวิต การทำนา
อืม
อันนี้ข้าว ทำ ตกกาไว้
มันจังง้อยทีละว่า
อืม มันต้องให้ดินมันหมาดจักหน่อย
ดินมันหมาดหมาด
อ่า
เวลาเราถอนกล้ามันถอนง่าย
อืม
หว่านให้สม่ำเสมอกัน
ถอนง่ายอยู่ดินทรายพร้อมถอนง่าย
อืม เอาละวันนี้มาเยี่ยมชม เยี่ยมชมการตกกล้าเด้อมื้อนี้ อันนี้มือคาดมือคาด <laughs> มือคาด <laughs> เป็นจะคาด มือคาดมือคาด อ่ะทีเนี้ย เดินทางต่อ นี่ข้าวเจ้ามะลิห้าศูนย์หนึ่ง รอดู